ค่ะหลังจากที่เราบินโดรนพ่น RD2551 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะถึงความสดชื่นที่ต้นไม้ได้รับนะคะ เนี่ยค่ะอยากจะให้ชมต้นมะขามต้นนี้นะคะ อยู่บนสวนนี้มา 30 กว่าปีแล้วค่ะ ไม่เคยออกลูกเลย วันนี้นะคะมะขามมาเต็มต้นเลยค่ะ ฝักใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ เปรี้ยวหวานรสชาติอร่อยมากเลย คนงานตื่นเต้นมาก อยากให้ทุกคนไปชมกันนะคะ มะขามค่ะ ดูลำต้นดูความสูงก็รู้นะคะ ว่ามันอยู่มานานค่ะ ไม่เคยได้กินเลย ปีนี้ได้กินแล้วค่ะ หลังจากที่มาพ่น RD แค่ไม่กี่เดือนนี่เอง พอเราเริ่มใช้เราก็จะได้กิน ต้นไม้อะไรที่ไม่เคยออกนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ผลผลิตที่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ฝักใหญ่อวบ กลม ใบเขียวสวยค่ะ ข้อดีของ RD อันนี้นะคะ เวลาเราฉีดพ่นนะคะ เราไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศแปรปรวนนะคะ ไม่ว่าฝนจะตก ขอแค่คุณฉีดก่อนฝนตกเพียงครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็คือจะทำงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าฉีดยาแล้วจะเปลืองว่าฉีดไปปุ๊บพ่นยาไปปุ๊บฝนตกมาประสิทธิภาพประสิทธิผลมันจะหายไปมันไม่หายนะคะ ขอแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เรียบร้อย RD ทำงาน เพราะว่ามันเป็นนาโนนะคะ มันจะแตกตัว มันจะเกาะไปทั่วเลยนะคะ มันจะไปถึงบนใบใต้ท้องใบ ไปจนถึงผิวหญ้าผิวดินนะคะ แล้วมันก็จะไปปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุย เราจะสังเกตนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ได้จากว่าดูซิว่าที่สวนของคุณ ที่บ้านของคุณหลังจากใช้ RD แล้วมีไส้เดือนบ้างไหมคะ ที่สวนนี้นะคะ ไส้เดือนตัวใหญ่ และเมื่อกี้ได้รับความรู้จากท่านดร.ว่าไส้เดือนนะคะ มันจะผลิตสารหลายๆอย่างออกมา แล้วก็พอมันก็จะผลิตเมือกรอบตัวมันออกมาเพื่อรักษาโรคไม่ว่าจะเชื้ออะไรนะคะไตโคเดอร์มาหรืออะไรอีกนะคะทำให้ตัวเมือกที่มันผลิตออกมาเนี่ยค่ะ ตกลงไปในดิน มันก็จะปรับปรุงดินให้ร่วนซุย ดินเราก็จะมีแร่ธาตุมีสารอาหารเพิ่มขึ้น RD มีแต่ดีกับดีนะคะ ดีสมชื่อ อยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ RD 2551 นะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าสนใจติดต่อได้ที่เอนะคะ 081-830-9101 081-830-9101 หรือแอดไลน์มาได้นะคะ INDYAE Indie ขอบคุณค่ะ
ทางชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ยังต่อสู้ด้วยใจมั่นคง ผ่านมาแล้วที่เคยสับสน แต่ยังคงลุกเดินต่อไป จะทวงถามชีวิตกับใคร ตอบไม่ได้มันยังมืดมน แม้ชีวิตอับแสงสับสน แต่ยังคงมีคนที่เข้าใจ ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป